ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการย้อมสีเสื้อผ้ากันนะครับ ใน Minecraft ตอนแรกเราก็ต้องไปสร้างเซิร์ฟกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ มันไปช้ามาก โอเคแล้วครับ เดี๋ยวจะสอนย้อมกันเลยนะครับ โอเคแป๊บนึง รอมันโหลดก่อนครับ อย่ารีบร้อนครับ อย่ารีบร้อน น้ำไหลอีกแล้ว น้ำล้นทำไมนักหนาวะ คนก็ตัดคลิป เอ๊ะ มาแล้ว แต่ที่ให้ผมไปปรับตอนไหนวะ ปรับล่าสุดก็ตอนบางระจัน นี่ฮะ อันนี้ เดี๋ยว ทำไมมันเกิดที่โซนหิมะวะ เปลี่ยนก่อน หาไปที่สมุดนะครับ ไปที่สมุด แล้วก็หาเนี่ย อันนี้ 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 อันเดียวพอ อันเดียวพอ แล้วก็หา น้ำ น้ำ แล้วก็ใส่น้ำลงไป จากนั้นก็เนี่ย มันมีหลายสีนะฮะ เข้าไปที่ดอกหญ้าตรงเนี้ย พอเข้าไปปุ๊บ เนี่ย ลงไป ลงมา แล้วข้างล่างสมุด enchant จะมีอยู่ สีดำ ไม่ใช่ สีเทา สีเทา ค่ะ เอ๊ะ ใช่ป่ะ แล้วก็ขาว น้ำเงิน น้ำเงิน แดง เหลือง เขียว โอเค แค่นี้ไง แล้วก็พอแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่ลงไป ยีด กลายเป็นสีดำ สีดำ มันเป็นสีดำแล้ว ลืมเอาเสื้อผ้ามา เอาปิดช่อง ดาบ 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 คาเซ็ต ชึบ นี่จะกลายเป็นหมวกดำแบบนี้ ชึบ ยีด ย้อมสีเสื้อผ้าฮะ ต่อไปเราก็เอาสีนี้ จากนั้นก็เอาเสื้อ ชึบ เย้ เอ้า เอ้า แบบนี้ แบบนี้ ชึบ ใส่ลงไปเสื้อขาวแบบนี้ แล้วก็กางเกงหนัง กางเกง ขาวจั๊วะ ต่อไปก็เป็นสีนี้ รองเท้า เฮ้ย ชึบ นี่ ผมยังไม่แน่ใจว่าพวกชุดที่ไม่ใช่ชุดหนังมันจะย้อมได้ไหมนะลองดูดิ ย้อมไม่ได้ฮะแล้วชุดพวกชุดอื่นที่ไม่ใช่ชุดหนังฮะ อันนี้ฮะ เดี๋ยวจะมาย้อมเสื้อให้ดู เป็นเมื่อกี้ถึงสีไหนแล้วนะสีนี้ สีฟ้า เฮ้ยฟ้าดิ นี้เอ้ยอย่าฟ้ามัน ชิบ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ช่างมัน ก็ผมว่า เราควรทำไอ้นู้นไหมอ่ะ ไอ้รองเท้าสีนู้นน่ะ รองเท้าสีอะไรวะลืม น้ำหมดแล้วฮะ ไม่ใช่สีนี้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  ฮะ ชึบ รองเท้าโอเค แล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้สีนี้ผ่านแล้วไปดู เฮ้ยรองเท้าเหลืองก็ได้อยู่นะ เอ้ยรองเท้าทองเว้ยยังไม่ถึงขั้นทอง เขียวเขียวเอาเป็น อะไรดี หมวกเขียวมาเอ้ยหมวกเขียวอ่ะหมวกเขียว เฮ้ย สีธรรมชาติดีนะเว้ย เราจะย้อมเขียวทั้งตัวเลย โอเคครับเสร็จแล้วครับเราจะมาดูเชิงตัวเราสักทีครับ ไหนว่าไม่ใช่อันนี้ ชุบปุ๊บ เอ้าไม่กดโอเค นี่ดูดิสีสวยมากนะ แต่ว่าดาบมันย้อมไม่ได้นะผมเคยลองแล้วพวกอุปกรณ์จะย้อมไม่ได้นะครับ ดู แล้วก็ที่ใส่ชุดม้าก็ทำได้ด้วยครับ เย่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  เย่เย่เย่ เดี๋ยวเราจะมาทำ ที่ขี่ม้ากลายเป็นสีอื่นกันนะครับ สีเขียวไหมที่สีแดงเปล่า สีแดงยังไม่ได้ทำกันเลยนะ ม้าแดงดีกว่าเว้ย เอ้ยม้าแดงม้าแดงอ้าวหายแล้วอ่ะทั้ง บินมาไม่กี่ทีเอาอยู่นี่ ทั้งอยู่ข้างหลัง อ่านม้าไม่ใช่อ่านดิอันนี้ แล้วก็แดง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 เปลี่ยนสี แดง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  ม้าแดง อันม้ากลายเป็นอันม้าแดงฮะ ม้านี่เราจะเป็นตัวสีขาวนะ นี่ไข่ม้า ไม่ใช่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  ไม่ใช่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  อย่าคิดอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ ม้าขาวหายากได้หายากมากครับไม่ใช่หายากมาก คิด พูดปั๊บได้ปั๊บเย็ดเค สุดยอดครับ 6 นาทีแล้ว 6 นาทีแล้ว คลิป 6 นาทีแล้ว ห้ามเกิน 15 นาทีใช่ไหม ขึ้น ขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยว หยุดลูก หยุด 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 พ่อจะขึ้นลูก รอจนกว่ามันจะขึ้นหมด ม้านี้ต้องขึ้นหลายๆ ครั้งนะ บอกเลย ยังไม่ได้ เนี่ย มันยังขึ้นอย่างนี้อยู่ รักยังลูก โอเค ลูกมันรักแล้ว ใส่อาน นี่ ม้าแดง เย็ดเค ม้าแดง อัศวินม้าแดง เย็ด ไอ้ดาว ดาว ยัง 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ทางอยู่ไหน โอเค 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 เอา มาครับ คุณม้าครับ ชักครับ โอเค เดี๋ยวสัมภาษณ์ม้าตัวนี้ครับ นี่ดูม้า เย็ด ดูม้าเลย สวยมาก เย็ดเค เดี๋ยวเรา setting มาดูเราเยอะกันนะครับ ใครรู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรฮะ แต่ว่าช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ แค่นี้ฮะ นี่ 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 เนี่ย พอลงน้ำม้ามันจะลงใช่ไหม ดู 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 ดูกันว่าพอม้ามันลงน้ำจะ ไม่ลงอ่ะ อย่างเดียว ลุย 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 อีกับกับ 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 มาไหนแล้ววะเนี่ย โอเค มองทางกันหน่อย ทำไมโซนนี้มีหิมะทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่อยากเกิดที่โซนหิมะนะ รู้ไหม โอเค แล้วก็เดี๋ยวพอคลิปหน้าเราจะทำเป็นดีกว่า เอาชีวิตรอดครั้งแรกบ้าง เออ เนี่ย เรื่องกันเลย ออกกับแดนนี้ คลิปนี้ก็มีอะไรไม่มากนะครับ เฮ้ย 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 ลาเข้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ ที